สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saifuddin Channel ครับ วันนี้จะมาตอบคำถามนะครับ เมื่อไลฟ์สดครั้งที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีคำถามในไลฟ์สดนะครับนะ ว่า ไม่ใช่คำถามนะครับนะ ได้มีเขาเรียกว่าคำแนะนำนะ คำแนะนำเนาะ คำแนะนำที่ดีนะครับเนาะ ว่าถึงเวลาก็ไปเยี่ยมคุณแม่นะครับ ที่ฮ่องกงบ้างล่ะนะครับเนาะ ก็เป็นคำแนะนำที่ดีนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะครับนะ ว่าคนที่เข้ามาแนะนำเนี่ย เขาเข้าใจตัวเองหรือเปล่านะครับ หรือว่าเข้าใจอะไรผิดบ้างหรือเปล่านะครับเนาะ จากการที่เราติดตามมาเนี่ยนะครับนะ พูดตามตรงว่า ฝั่งของคุณแม่เนี่ย ไม่ได้มีใครอยู่ในสถานะเป็นจำเลยแม้แต่คนเดียวนะครับนะ คุณแม่เอง คุณพ่อ หรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับเนาะ ไม่มีใครตกอยู่ในสถานะการเป็นจำเลย เพราะนั้นเนี่ย การที่คุณมาบอกว่าให้เราไปเยี่ยมนะ เมื่อถึงเวลานะครับ ให้เราไปเยี่ยมบ้าง เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านะครับนะ ถ้าผมจะถามกลับว่า แล้วคุณล่ะได้เตรียมข้าวผัดโอเลี้ยงบ้างหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วละครับนะ นัดแรกก็ไม่กี่วันแล้วนะครับ เพราะนั้นเตรียมได้แล้วนะครับเนาะ เตรียมข้าวผัดแล้วก็โอเลี้ยงด้วยนะครับนะ แล้วก็คงต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าคนที่มาถามเนี่ย คนที่มาบอกให้เราไปเยี่ยมคุณแม่เนี่ยนะครับนะ ก็อย่าลืมเตือนตัวเองด้วยนะครับนะ เตือนตัวเองด้วยนะครับ โอเลี้ยงครับ โอเลี้ยงนะครับ ข้าวผัด ข้าวผัดนะครับ หรือว่าผัดกะเพราไข่ดาว ไข่ดาวก็ได้นะครับเนาะ ข้าวผัดทะเลก็ว่าไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับเนาะ ใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับ เพราะนั้นก็ ก่อนที่จะมาเตือนคนอื่นก็ขอให้ย้อนกลับไปดูตัวเองก่อนนะครับเนาะ ไปดูตัวเองก่อนนะครับ ว่าใครตกอยู่ในสถานะจำเลยนะครับเนาะ ใครที่ต้องเตรียมข้าวผัดแล้วก็โอเลี้ยงนะครับเนาะ ใครกันแน่ที่ต้องเตรียมนะครับเพราะนั้นก็ ฝากไว้ด้วยนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับมาตอบเม้นต์นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Saifuddin ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม